ขอส่งท้ายกันด้วยคลิปวิดีโอสุดประทับใจค่ะ ที่นักร้องชื่อดังเลย อย่างเอ็ด ชีแรนค่ะ ที่สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับนักสาวน้อยค่ะวัย 13 ปีค่ะ
Baby, your smile's forever in my mind.
ช่างเป็นศิลปินที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นไม่แพ้เพลงที่แต่งจริง ๆ เลยนะคะสำหรับนักร้องหนุ่มเสียงดีเอ็ด ชีแรน ที่สร้างเซอร์ไพรส์สุดประทับใจให้กับสาวน้อยวัย 13 ปี ซิดนีย์ บัวโบ ที่กำลังครวญเพลง Thinking Out Loud ของหนุ่มเอ็ด ชีแรน ที่งานระดมทุนเพื่อการกุศลค่ะ Edmonton Humane Society กลางห้างที่ประเทศแคนาดา ซึ่งตามรายงานนะคะ ระบุว่าเอ็ด ชีแรนค่ะ ได้ยินคนร้องเพลงของเจ้าตัว จึงเดินทางตามหาเสียงร้องจนพบ ก่อนจะขึ้นไปร่วมแจมบนเวที